สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ 43 หมู่ 9 ถนนเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน 45 คน แยกเป็นข้าราชการ 23 คน พนักงานราชการ 17 คน และลูกจ้างประจำ 5 คน เพื่อการขับเคลื่อนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ 9 อำเภอ จำนวน 86 แห่ง แยกเป็นสหกรณ์จำนวน 63 แห่ง และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 23 แห่ง การบริหารงบประมาณ การบริหารและการกำกับการใช้จ่ายงบประมาณ ได้ดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณ ตามโครงการและกิจกรรมที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติงาน ซึ่งเบิกจ่ายได้ตามเป้าหมายและเงื่อนเวลาที่กรมกำหนด การส่งเสริมและสนับสนุนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้าถึงแหล่งเงินทุนในอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม โดยที่ผ่านมาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการจำนวน 24 แห่ง แยกเป็นสหกรณ์ 21 แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวน 3 แห่ง โครงการปกติมีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ 11 แห่ง เป็นเงิน 18,100,000 บาท โครงการพิเศษ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ 8 แห่ง เป็นเงิน 9,390,000 บาท โครงการสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของสหกรณ์ มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ 1 แห่ง เป็นเงิน 700,000 บาท โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อฟื้นฟูการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ 1 แห่ง เป็นเงิน 800,000 บาท โครงการจัดหาแหล่งน้ำให้สมาชิกสหกรณ์เพื่อนำไปพัฒนาแหล่งน้ำในการทำการเกษตร และโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์เพื่อการต่อยอดให้มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกสหกรณ์ การสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกร ระยะที่ 2 โดยมีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการจำนวน 7 แห่ง แยกเป็นสหกรณ์จำนวน 5 แห่ง กลุ่มเกษตรกรจำนวน 2 แห่ง โครงการสนับสนุนและการส่งเสริมอาชีพให้กับสหกรณ์เรื่องการเลี้ยงปลาบึกในบ่อดิน เพื่อส่งเสริมให้สหกรณ์นำความรู้เรื่องการเลี้ยงปลาบึกในบ่อดิน ให้เป็นทางเลือกสู่สมาชิกสหกรณ์ได้นำความรู้ไปสู่การปฏิบัติจริง โดยได้รับเกียรติจากดร.สุทัศน์เผือกจีน ประมงจังหวัดหนองคาย เป็นวิทยากรบรรยายความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาบึกในบ่อดิน ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย คือ คณะกรรมการสหกรณ์สมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการจัดหาแหล่งน้ำในไร่นา และโครงการนำลูกหลานกลับบ้าน รวมถึงสมาชิกสหกรณ์อื่นที่สนใจจำนวน 25 คน เป็นการสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ รวมถึงเป็นการต่อยอดผลงานวิจัยสู่การปฏิบัติจริง ตามนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ อีกทั้งยังได้แนะนำแนวทางการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบอาชีพประมงด้วย การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจ และการอบรมหลักสูตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อการพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการดำเนินกิจการ และธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้เป็นองค์กรหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจระดับอำเภอ เป็นศูนย์กลางในการรวบรวม จัดเก็บ และแปรรูปผลผลิตสินค้าเกษตรของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร การเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างสหกรณ์ได้ส่งเสริมให้สหกรณ์การเกษตรนิคมโพนพิสัยจำกัด รวบรวมผลผลิตยางพาราก้อนถ้วย จากเครือข่ายสหกรณ์ชาวสวนยางพาราในจังหวัดหนองคาย เชื่อมโยงธุรกิจขายให้กับสหกรณ์การเกษตรโนนสุวรรณจำกัด จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเงินจำนวน 88,946,305 บาท การแนะนำส่งเสริมให้สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.หนองคายจำกัด เป็นศูนย์กลางรวบรวมผลผลิตยางพาราของสหกรณ์กองทุนสวนยางในจังหวัดหนองคาย เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจรวบรวมผลผลิตทางการเกษตร ประเภทยางพาราก้อนถ้วย กับสหกรณ์การเกษตรโนนสุวรรณจำกัด จังหวัดบุรีรัมย์ โดยเริ่มดำเนินงานตั้งแต่ปี 2563 มีเป้าหมายในการรวบรวม 4,000 ตันต่อเดือน ซึ่งสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.หนองคายจำกัด ได้รวบรวมผลผลิตจากสหกรณ์กองทุนสวนยางพระบาทนาสิงห์จำกัด ปริมาณ 130 ตัน และสหกรณ์แปรรูปยางพารานางิ้ววังวนจำกัด ปริมาณ 83 ตัน เป็นสหกรณ์นำร่อง ในปี 2564 สหกรณ์ได้มีการพัฒนาเพิ่มศักยภาพในการรวบรวมยางพาราก้อนถ้วยสด เป็นยางพาราก้อนถ้วยแห้ง ทำให้สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรทั่วไป มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายยางพาราก้อนถ้วย ผ่านกระบวนการเครือข่ายสหกรณ์ ปริมาณธุรกิจในการรวบรวมยางพาราอยู่ที่ 7,600 ตัน เป็นมูลค่าจำนวน 177 ล้านบาท มีส่วนต่างจากการดำเนินงาน 2.44 ล้านบาท การส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยได้กระจายมังคุดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดชุมพร เป็นจำนวนทั้งหมด 6,360 กิโลกรัม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกที่เดือดร้อน ในสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ได้กระจายมังคุดให้แก่ผู้ที่สนใจภายในจังหวัดหนองคาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ เอกชน สถาบันสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร รวมถึงประชาชนทั่วไป โครงการส่งเสริมการดำเนินธุรกิจร้านค้าสหกรณ์ในรูปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ มีร้านสหกรณ์สวัสดิการรพรท่าบ่อจำกัด เข้าร่วมโครงการ เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายในการนำสินค้าจากสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรและตลาดเกษตรกร มาจำหน่ายในร้านสหกรณ์สวัสดิการรพรท่าบ่อจำกัด อันได้แก่ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.หนองคายจำกัด ได้นำสินค้าประเภทข้าวสารหอมมะลิ ขนาดบรรจุ 1 กิโลกรัม และ 5 กิโลกรัม มาจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านกองนาง ได้นำสินค้าประเภทปลาแดดเดียว แหนมปลา ไส้กรอกปลา มาจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ สวนเห็ดธนาชัย สมาชิกของตลาดเกษตรกร ได้นำสินค้าประเภทแหนมเห็ด น้ำอะโวคาโด เมี่ยงคำ มาจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ บุญฟาร์มเฮาส์ ได้นำสินค้าประเภทข้าวไรซ์เบอร์รี่ บรรจุถุง 1 กิโลกรัม น้ำเต้าหู้ ข้าวต้มมัด มาจำหน่ายในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าว ส่งผลให้มียอดขายสินค้าเพิ่มขึ้น เป็นมูลค่า 70,000 บาท ถึง 75,000 บาทต่อเดือน การจัดทีมประชาสัมพันธ์ เพื่อการแจ้งข้อมูลข่าวสาร โครงการของทางภาครัฐ ให้กับสถาบันสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เกษตรกรสมาชิก และเกษตรกรทั่วไป ผ่านการสื่อสารช่องทางการจัดรายการวิทยุม่วนซื่นโฮเซลแนวสหกรณ์ทางคลื่น AM 810 กิโลเฮิรตซ์ของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย ได้ดำเนินงานโครงการสำคัญตามแผนปฏิบัติงาน จากการร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงานของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ตลอดจนบุคลากรของหน่วยงานทุกท่านได้เป็นอย่างดี อาศัยหลักการ วิธีการ อุดมการณ์สหกรณ์โดยมุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจชุมชน ให้มีส่วนสำคัญในการพัฒนา ด้านการผลิต การตลาด การบริการ การเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อเป็นเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรสมาชิก ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไป